มาออกแล้ว ขณะนี้ ดาบต้อยเป็นตัวนำม้ามอคค่าเป็นตัวที่สองพรหมชัยวงศ์ที่สาม ถัดไปเป็นวาเลนติโนพญาไท ที่โค้งป้ายสามขณะนี้ดาบต้อยยังเป็นตัวนำม้ามอคค่าเป็นตัวที่สองพรหมชัยวงศ์ที่สามถัดไปเป็นวาเลนติโนพญาไท ขณะนี้ดาบต้อยยังเป็นตัวนำม้ามอคค่าเป็นตัวที่สองพรหมชัยวงศ์ที่สามถัดไปเป็นวาเลนติโน และพญาไท โค้งป้ายที่หกทางตรงขณะนี้ ดาบต้อยยังเป็นตัวนำคู่กับมามอคค่าขณะนี้มามอคค่าผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วดาบต้อยเป็นตัวที่สอง พรหมชัยวงศ์ที่สามขณะนี้มามอคค่ายังเป็นตัวนำมาคาพญาผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้ว ผลการแข่งในเที่ยวที่หก ม้ามอคค่าหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบเอ็ดจุดสี่หกวินาทีพญาไทหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบเอ็ดจุดเก้าสี่วินาทีพรหมชัยวงศ์หมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบสองจุดหกศูนย์วินาที